ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นเนาะครับเนาะ เอามื้อนี้แอดมินเอาบรรยากาศอยู่ ป่าวังจอกหลอกนะครับเด้อมาให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังเนาะบางท่าน อาจจะบ่ทันได้เห็นสำหรับคลิปนี้พี่น้องเด้อก็ได้แอดมินมาย้ำเตือนให้ฟังเด้อ ให้รับชมรับฟังเป็นแนวทางฝากกันเพราะว่า พ่อแม่พี่น้องว่าบ่เห็นเนาะคืองวดที่ผ่านมาว่าบ่เห็น พี่น้องนะสำหรับงวดนี้อย่าพลาดครับผมเบิ่งให้สู่คลิปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆสำคัญสำคัญ มื้อนี้มีแนวทางจากปู่ฤาษีฟ้าสั่งรวยมาฝากเนาะ ไปเบิ่งนำกัน ไปฟังนำกัน เพิ่นจะให้อีหยังแหน่นะครับเนาะ
เป็นว่า
อย่าพลาดครับผม
ตั้งหลักไว้ซื่อๆหรอก
ตั้งหลักไว้
ตั้งหลักไว้กองยาว
โอ้กูจำได้ตัวนี้
โอมา
ตั้งหลักไว้กองยาว
กองยาว
กองยาว ก็เดี๋ยวนี้ยังมีกองยาวคือเก่า บ่เอากองสั้นเอากองยาวเลย กองยาว
เนาะก็นิมนต์
กไอ้ตะโกมอพุทโธทุโกมาอาหิโกมุทุโกมาจะเก่า
นิมนต์ปู่นะครับเด้อ
โยโกมากะติพุทโธมาจะกะจิจิจินะมาอันจะกะจิจิโกนะมาอาชิสิระโคมสุนะ เจ้าข้าพเจ้าคุณนึกว่าเลยฮะ นะอาว่าหามาหานะยิตุเนาะ นะคะ
เนี่ยนะปู่
ดีใจดีใจดีใจ
โอ้ปู่ดีใจ
ดีใจโอ้ยดีใจ
ปูว่างจอกหลอกบ่นี่หรือ
หรือ
ปูไดโน่นี่เนาะ
หรือยาเนาะครับ
หรือยา ยาบ่
ยา ยาตานี่นี่บ่ครับหรือว่ายา
ยาช่อ
<laughs> ยาช่อ
โอ
โอ้้ยาช่อมาพี่น้อง
สาธุค่ะ ยาช่อมานะคะ
เนาะ ยาช่อมาแล้วพี่น้อง
รอนานแล้วรอนาน
โอ้ทานานรอนาน มารอแล้วเหรอ โอ้ยามาทา
ยามาให้โชคบ่เนาะ
ปู่บอกว่าไปอยู่ว่างั้นเธอบอกปู่จะไปธุระว่างั้น ปู่ไปธุระอยู่ ปู่ไปเอาข้าวสารมาให้เจ้าวัด
อืม
ปู่ไปนะไปเอาข้าวสารมา
ไปเอาข้าวสาร
ข้าวสารข้าวสารข้าวสาร รู้จักข้าวสารบ่
รู้อยู่แล้วครับเอาหมายถึงยังไงบัดนี้ปู่ไปเอาข้าวสารมาใส่
ข้าวสารข้าวสารคือไปเอาเหล็กมาให้โอ
โอ
ข่าว้สาร
โอ้ข้าวสาร
ข่าวสารเนาะ ปู่ไปเอา
โอ้ขาสาม
โอ้ปู่ไปเอา
ตัวดีอยู่
ว่าบ่ทน
เออว่าทอง
โอ้
ย่าช่อเลยมาหา โอ
โอ้
มาแทนมา
ย่า
้
แทน
ได้มาทา
มาแทนเราบอกว่าอย่าไปใส่
โอ้มาแทนมาแทนโอ้ย่ามาแทนปูมาเนี่ย
อืม
บอกให้เฝ้าไปเอาหินมา
โอ้
บอกให้
อ๋อ
โอ้บ่
เฝ้า
ให้
ท่าน
ไปหินมา
ไปเอา
จ้าบ่ท่านได้ไปเอาอยู่
ไปเอาหินมา
โอ้ย่าอยากมาพี่ให้ไปเอาหินมาก่อน
จะได้มาบ่อยๆ
โอ้
มาแล้วก็ให้โชคลูกหลานได้ไปหยังไงยา
มี
ปู่จะบ่ว่าบ่
เอา
เอ้าก็ย่าก็สิให้ก็สิได้คือกันตัวเนาะเอาปู่ก็ให้เพิ่นให้สาม
ปู่จะบ่ว่าบ่ ปู่ ย่านปู่ด่าเว้ย เฮ็ดจังไดล่ะ
แต่ย่าก็ให้สองตัวตัว
เขียนมาเลยนะ
อืม
เขียนจักหน่อย
ปู่ก็ให้เพิ่นให้สามตัวเนาะ
เอา บอกนะบอกให้ปู่นะอย่ามาว่าย่านะ
โอ้
<laughs> บ่ว่าดอกว่าแต่ย่าให้ถือก
เพราะว่าย่าเป็นแขกเนาะ
โอ
เป็น้ผู้มาอาศัย
ว่าแต่ย่าให้ถือก
โอ้ปู่เนี่ยว่านั่นหลักย่านปู่ บ่ถูกบ่ย่าน ตอนนั้นมันเฝ้าหลายพวดตอนนั้นมันเฝ้า
โอ้ยย่าเขียนให้ 25
แม่น
ฟ้าว
มันเฝ้ามันเฝ้า
โอ้มันเฝ้า
มันกิ๊กลงมานี่จักมันจะเป็น
อืม
สองหรือเป็น อะไรนี่ มันเหมือนกันมัน
มันคล้ายๆกันแหละครับคันบ่มีลากหางมันก็แม่นเจ็ดทันทีเลยแหล้ว เนาะ
อืม
นั่นแหละมันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้า
คันบ่มีลากหางมาก็เป็นสองกันแล้ว
บ่อยากให้ลูกหลานเสียเงิน
อืม
เอา
เอางวดนี้เอาไม้ย่าแก้โตไหม
เขียนไหมนะยา
อืม
เอายาเขียนให้
บ่ต้องฟ้าวเด้อย่า เอาอักขระดีๆเลย ลูกหลานก็จะได้ไป
นั่นดิ
แม่นว่าจ้ะ
ครับผม
ย่าช่อนะคะจะเขียน
ปาดด้วยนี่ปาด
จ้าเรียบร้อยแล้วจ้าปาดแล้ว
ได้แล้วจ้ะ พิจารณาเป็นแนวเงินนะคะ
อืม
นี่นะ
สลากกินแบ่งวันที่1มีนานี่เนาะค่ะ1 มีนา 65
บอกให้ปู่นะบอกให้ปู่ว่า ลูกหลานขอจากย่าว่างั้นนะ
โอ
เราถึง
้
จ้า
จะบ่หายนะ
โอ้
ย่านโอ้ให้เฝ้าอยู่ก็ไปหน่อยให้เด็กเขา
โอ้
เราไปนำข่าวสารเราจะไปฟังมาเราจะไปเบิ่ง
โอ้เออ เป็นน้ำข่าวสาร
วันที่เท่าใดล่ะปู่จังสิมาย่า วันที่เท่าใดปู่จังสิให้ข่าวสารกับ FC เฮา
หนูอันนี้บ่จักกับเราเหรอ
โอ
บ้อกกล้าถามเนาะ
คือตอนนี้บ่อยู่
บอก
ย่าเลยเขียนให้ซะก่อน
อยู่จากกง บอกว่ามาไป
ปูให้เพิ่นไป
เฝ้าเขาจะมาอยู่หัวงั้น
โอ้
ทีแรกว่าจะมาทันแล้วว่าโอ้บ่ทันแล้วว่างั้น
อืม มาท่านเนี่ย สลากกินแบ่งออกได้แล้วปู
โอ้เราเก่งเราเก่งเราไปเราทุกได้ เรา อันนี้เนี่ยไปบ่ได้มันสู้เขาบ่ได้
อืม แต่ที่งาเขียนให้มื้อนี้คือ คักแล้วเนาะงาเนาะ
โอ้ใจเย็นดูใจเย็นบ่เฝ้า
บ่ฟ้าว
บ่เฝ้าบ่เฝ้า
ว่าฝ้าวคือมือย่าว่าพี่น้อง FC
มื้อนั้นงาเพิ่นเขียนให้เนาะ
อืม
25พี่น้อง อืม แต่ว่าก็ นิดเดียว
ค่ะ
เพิ่นลากหางยาวนิดหน่อย
อืม อันนี้เพิ่นเขียนว่าฝ้าวได้มาหาเฮง
แต่งวดนี้ชัดเจนเลยบาดนี้
อืม
เนาะ
ชัดเจนเลยพี่น้อง
เอาอย่างเงี้ยนะบาดนี้เอา
เอาคอยถือได้เด้อยาเด้อลูกหลานก็จะได้
อยู่เย็น อยู่เย็นกินเย็นเป็นสุข อยู่เย็นกินเย็นเป็นสุข
อันนี้ก็ โอ้ปู่ย่าให้พร
อยู่เย็นกินเย็นเป็นสุข ยิ่งยิ่งขึ้นไปสูงสูงส่งส่งเงินเงินทองทองไหลห่มมาเน้อเจ้าข้าเอ๋ย ลือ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 
สาธุสาธุสาธ
สาธุสาธุเนาะครับเนาะ
ุนะคะ
อืม เอาไปแล้ว
เพิ่นจากมาแต่มือนั่นพุ่นที่พ่อ
ย่าเพิ่นอยากมา
ย่าเพิ่นจากมาแต่มือที่เฮามา
มือไหน
วันที่เราเดินทางมา
ก็
เอ้าปูประมาบ่
ปู่บ่มาปู่ไปหาข่าวสารอยู่
ปู่บ่มาครับผม
โอ้
เอา
เนี่ยบ่เนี่ย
ย่าเขียนให้ครับงวดนี้ชัดเจนแล้ว
ย่าช่อ
เนาะเพิ่นเขียนงวดที่ผ่านมาเนาะก็บ่เป็นหยังก็ผ่านไปแล้วแต่งวดนี้เพิ่นมา
อืม
ให้ใหม่
ให้ไหม บ่เฝ้า
เนาะพี่น้องเด้อ โอ้ยแอดมิน เนาะ
เป็นเด้อเลย โอ้โห
มีตัวนี้ล่ะที่แอดมินบ่ทันได้ลงทุนอยู่นี่
เออ
โอ้ย
เหลือเชื่อเลย
มักคักเลย
มาเอง
เนี่ย
มาคักเลย
ง่ายบ่ บ่ได้ตีปัญหาตะกี้เราว่าบ่ปัญหามีบ่
บ่ครับ
โอ้โห
โอ้ถือใจแอดมินหลายเด้อแอดมินคาดว่าตัวดีเด้อ
ประทับใจอยู่
ประทับใจเลยครับเนาะ มีที่มาอยู่
สาธุเด้อย่าเด้อ
สายทั้งหลาย
เอาให้ FC มาให้ดูสิว่ามาให้ประทับใจ
แต่ตามย่าเว้านี่วันนี้ใจเย็นกว่าวันนั้นวันนั้นเฝ้าพดอยู่
ครับผมฝ้าว
วันนั้นก็เฝ้าดีนะเนาะ
เปล่าอีดีเพราะว่าเอาไปบอกกันซื่อๆเนาะ
ไปบอก
เขาจะไปบอก ปู่ให้ไปบอกให้ไปขออนุญาต เราไม่ได้ตั้งใจว่าจะเดินทางไป
แล้วเที่ยวนี้เอาจังใดจึงมา
ก็อยากมาแต่วันนั้นแล้วนะ
โอ้
ที่พ่อห้ามไว้ยาจะมายาจะมา
ปู่เพิ่นไปนำข่าวสารเพิ่นเลยบอกให้ย่ามา
มาเฝ้า
มาเฝ้า
ย่าช่อเม็ดเดียวนะคะ วันนี้
ว่า
โอ้
คือใจมาหาหิ่งหลายเพิ่นว่า
เพราะว่า
ถือใจเลยพี่น้อง
เลขเราบ่หลายคู่หรอกเฮ็ดจังไดก็บ่หลาย
ค่ะ
สามตัวก็บ่เคยให้
เอาแคปหน้าจอเลยพี่น้องเด้อย่าช่อครับผม
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วง่ายซ้อ ใจดีอยู่ที่
โอ้ดีเราอยากมาเราบอกไปเอาหิน
ให้ไปนั่นไปเอาหินได้เพิ่นหุนหัวอีกแล้ว
ย่าช่อให้มาเด้อพี่น้องเด้อตามเนาะครับ
จะมา
ย่าโอเขียนลืมเขียนชื่อ
บ่ได้ถามหลวงปู่ให้บ่หรือหลวงอุปัชฌาย์เจ้าของภูเขาเนาะแม่นบ่ล่ะย่ามันก็อยากมาแล้ว
เอา1/365นะคะอย่ามาเลยมาบวก แคปภาพแคปภาพ
เอาทานเน้อแตกเน้อย่าเว้ย อย่ารออย่าลังอย่าลีลา
ครับผม
มันจะพลาดโอกาส
โอ้ยแอดมินไปนี่ก็สิเป็น
อะไรนะ
เออมายังจะกวาดตั้งแต่ทางเข้าเลยเลย
74ที่
47 74ก็เป็นไปได้พ่อก็อยู่ในนี้แหละ
ก็ย่าเพิ่นให้ตรงเลยเด้
เออ
งวดว่าหันคือกัน
ลักลักลักได้นะ
อ่า
ห้าอยู่ลัก
เมื่อกี้นี่ให้ได้ฮะสองอะไร
25
มาเลยออก
เพิ่นรีบโพดเพิ่นว่า
รีบโพดเด้
เพิ่นเลยเขียน
เราเว้าอยู่เด้
เขียนผิดเพิ่นว่าบ่อยากให้ลูกหลานเสียเงินดอก
โอ้ถ้าสายเคยได้ไปเอาย่าช่อนี่เขามั่นใจแล้ว
เอาย่าช่อแล้วพี่น้องเด้อย่าช่อเอาเพิ่นมา
เทียบเมื่อกี้นี่
ให้พ่อแม่พี่น้องแล้วงวดนี้แก้ล่ำไหม
เออ
เนาะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเนาะ
แล้วก็จะได้ไปนำเอาอันสิ่งของย่าช่อมาอยู่หลักกระดูกสังขารเรามาอยู่จะพากระดูกเรามาอยู่
ครับผม เพิ่นอยู่ทั้งคู่เนาะ
ลงทั้งคู่ชอบหินจ้ะ
ก็หินต้อง
ที่ทางช่องไปถ่ายทำเลยพี่น้องเด้อเอา
ต้องนำมาอยู่หรอก
เพิ่นมานำมาบอกให้ฮอด
ว่างจอก
ว่างจอกหลอกเนาะ
อันนำมา
เอา
เพราะเคยมาตั้งแต่วันบวงสรวงแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้
เอาแคปหน้าจอเห็นบ่พี่น้อง
เลยปู่นัดเลยบ่ได้อยู่ที่นี่
เพิ่นนำข่าวสารอยู่ เพิ่นได้บอกให้ย่ามา ต้อนรับเพิ่นว่า
ตามนั้นล่ะพี่น้อง 47 เนาะครับเนาะ คอมเมนต์เด้อ
เด้อว่าลูกหลาน
สวัสดีค่ะ โอ้